ดูนะครับ ดูนะครับ ดกไม่ดกครับ กลับ บ้านนะฮะในรอบ <coughs> หลายปีเลยครับ มาเยี่ยมสวนทุเรียน โอ้ปีนี้ดอกเต็มเลยนะครับ ก็หวังว่านะ หวังว่านะครับ ทุเรียน ตอนนี้ก็อายุ5 ปีกว่าเกือบจะ6 ปีนะครับ เราดูนะครับดอก มากับเพื่อนนะครับ มากับท่านชาวลิต อาจารย์เชา ดูดอกครับ โอ้โห ดอกดกมากเต็มเลยฮะ นี่มีดอกเกือบทุกต้นเลยครับ ขอบคุณพี่ชายนะครับที่ช่วยดูแล วันนี้ฝนตกทั้งวันเลยนะครับ ตั้งแต่เช้าเลย พายุเข้านะครับทางใต้เรา ฝนตกทุกวันนะครับ นี่สวนทุเรียนนะครับ พี่ชายเขาเป็นคนดูแลให้แล้วก็ละเอียดละออดูนะครับทำสะอาดสะอ้านเลยครับ
โอเค
นู่นต่อแกเดินอยู่นู้น นี่ครับดูนะฮะ นี่พี่ชายคนโตครับ ล่มสีฟ้านี่พี่ชายคนโต อายุ64แล้ว14 15แล้วยังไม่แก่เลยครับ <laughs> ดูหนุ่มกว่าเราอีก นี่เขาปลูกกิ่งไว้นะครับ นี่ครับลูกดกมากครับลูกเดียวโอ้
เริ่มหอมแล้วนี่ดอกเริ่มหอมแล้ว
ตอนนี้กำลังออกดอกครับกำลังตกดอก
นี่นะเอาออกเลยเนี่ย มันต้นไหน คุณจริง อ๋อนั่นเดือดบาน เอาเรื่อง
นะครับตอนนี้ก็ประมาณสักเกือบรวมแล้วทั้งหมดทั้งสวนนี้นะฮะทั้งของพี่ด้วยของผมด้วยก็ เกือบ300ต้นนะครับ ประมาณ300ต้น
เนี่ยข้าวด้วยเนี่ยเลี้ยง แต่ว่าไม่ค่อยได้มากินอยู่มันก็ก่อนเริ่มกับพวกนมมันหมา
ไอ้ต้นลูกกันเนาะต้นลูกตัว
บ้านกันมันบ้านกัน
อันนั้นทุเรียนบ้านครับ
ไม่อยู่
เนี่ยต้นใหญ่มาก อายุสัก100 ปี
อ๋อ เออเดียวกันนี่
เนี่ยทุเรียนบ้านนะครับใหญ่มาก
มันเป็นมันเปลี่ยน
มันเป็นเหล็กนู้นเลยมันเป็นต้องร่างโถ
อ่า
ทุเรียนบ้านนี่เอาไว้ทำน้ำกะทินะฮะ
ผมมาเปลี่ยน ไม่ล้นแหละ
เขาเรียก
มีโอกาสล้นเลยมาไม่ล้นเลยไม่ล้นเลยนะ
คือผมว่ามันไม่ถึง
รุดแล้ว มีแต่เดินทุกวันยืนต้มทุกวันเลยทุกวันมีความสุข
ทุกวันทุกวัน
เชิญนู้นมาตะกันนะ
ไอ้กับบ้านผมเนี่ยของจิตหรือว่าพวกโยนะไอ้ตัวขาวๆนั่นเขาเรียกไอ้เผือกไอ้เจนั่นเต็มนะกินเดียว
อะไรก็เจียกับเจเจียกับเจ
มันใช้วิธีซีดนะ
พอลงปั๊บอันนี้ไม่ความว่าต้องชีดเลย
ต้องซีดเลยนะ
ต้องชีดต้องชีด
คุณน่ะไม่ต้องห่วงแล้วแหละพี่เขาเข้าใจ
เชื้อชาติเลยนะ
เออเชี่ยวชาญเลย รู้จังหวะการทำ
คิดว่า หัวด้วยว่าเรื่องทำโคตรจ้างเลย ไม่เลยนะ อยู่ได้ปกติการปูน ปูนที่มันอยู่คือตันไม้ใช่ไหมตันไม้ครับมันวนเวียนกันเนี่ยซึ่งแต่ก่อนทำทะเลเลย
ดีครับอันนี้เวลาเราทำอะไรเราต้องจดไหมเราต้องบันทึกไหมว่าเออ
มาตอนนี้ทุกจดเลยแต่ว่าอะไรมือไม้
ไม่ต้องนะ
คือ แต่ก็ว่ามือไม้
เหมือนกับเราอะเออ
ฉีดยากระตุ่มเลยกระตุ่มเลยนี่กระตุ่มเลยแต่ตอนนี้พอไปเข้าโครงการนะ
เราต้องจด
ต้องจดเนี่ย
นี่เพื่อนนะครับ
เมื่อเริ่มออกดอก
นี่ พี่ชายครับพี่ชาย
เดี๋ยวบอกดอก
ตอน
คนโตเลย
นี่ทำปันนี้มั่งอะไรแบบนี้ต้อง
นี้ เราฉีดยา
พี่ชายคน
จดเลย
นี้
โต
ต้องจดฉีดยานี้
ต้องจดอ๋อ
ฉีดยาเลยไม่ใช่ฉีดได้ทุกยานะยา
ดูแลให้
ครับครับ
ถ้าปวดฉีดเลยโยนโอ้นี่มันก็มียาไล่ตัว แต่ว่าตอนนี้รู้แล้วว่า อะไรซึ่ง ก็ปีบาน
วันนี้ลงมาท่ามกลางฝนนะฮะวันนี้วันแรกที่ฝนตกพายุเข้าทางใต้นะครับ <laughs> ทุเรียนกำลังออกดอกไม่รู้ จะมีผลหรือเปล่าก็กังวลอยู่
เวลาเราไปแลกของส่วนเปลี่ยนเราไปแลก
เห็นพี่ชายบอกว่า
มันเหมือนที่เก้าโรงพยาบาลนั่นเองหมอถ้าไปกินยาตามหมอตามยามา แล้วที่มาทำยักมาประสบการณ์ แต่ต้องการเลย บอกอ๋อเลยก็ ไปพัฒนาเอาเลยแต่ว่าไม่กินยานี้ก็ไปกินยาตีบ้าน เนี่ยกันอยู่กับหมอตอนนั้น
เทียมต้นปลามีความรู้
อะไรไปนู่นของปีเลยโลที่นู่นของปี
ข้องปีใช่ไหมครับ แต่เรามีความสุขนะนั้นแต่เราเพื่อนเนี่ยเพื่อนแรกเขาเหมือนเรานั้น สบายตาครับ
โอ้ยบาไม่
ดูนะครับสวนทุเรียนขอโตขึ้นกันนี้5 ปี 6 ปีเองนะครับเนี่ย
ต้องกลัวได้
ดูนะดูเนาะแผ่นไปแล้วก็แผ่นไปแล้ว
ใช่ โอ้ย
ครับดูนะครับ
ที่เรา
ทุเรียนนะครับ ดอกแต่ละนี่ติดลูกแล้วนะครับ เนี่ยลูกดูแต่ละต้นนะครับ โอ้โห
Dhamma-Da อยู่นี่นะดีมากเลยที่ก็ ที่เขาเรียนด้วยแล้วนี่ผมมีที่สวนลงเรียน
ดูนะครับ
นี่มา บ้าน
เลยว่าถ้าตรงนี้ที่ลูกซึ่งที่จริง
อันนี้ผ่านการแต่งแล้วนะครับ
อันนี้ตัว
นี่ถ้าไม่แต่งเต็มเลยนะเนี่ยเต็มกิ่งนี่เลยนะ
ถ้า 20 จริง แต่ไม่ไปที่ลูก
ทีนี้แต่งแล้วครับนี่เหลือนี่พี่ชายแต่งแล้ว
นี่มันตอนนี้ก็ไอ้จริงนี้ก็หลักโรคลูกทราบลูกถึง
นี่
อันนี้เราดึงออกแล้ว
เกณฑ์ ดึงได้น้อง
เราตัดใช้ดึง
ไม่ดึงออกได้นี่มันไอ้นี่ดึงออกได้นี่ดึงออกได้
อ๋อนี่
นี่นี่ก็เบงได้เห็นไหม
พี่ชายแต่งแล้วนี่อ๋อ
นี่ทำรักมันอันนี้ยังต้องเอาออก
รอบมันบานรอบมันบาน
มัน ต้องโกยมัน
ดูครับดกไม่ดก
มัน
ดูนะครับ
ถ้ามันบานโต
ดูนะครับดกไม่ดกครับ
ไม่น่าเชื่อว่ามันพวกมันโลกมันจะแตกไปเรื่องไม่น่าเชื่อว่า
ดูนะครับ
ดู
ข้างในมีปกติพวกลงจีนมันมาเข้ามาเมามาเดี๋ยวคนไทยมาเข้ามาเมา
ลงมาแต่ว่าลงมันมาจากบ้านแต่ว่าคนไทยนี่เลย
ลงมา โอ้มาชาวบ้านคนไทย
มัน
มันจ่ายนอมินีเลยนะ
ซึ่งกันนี่อันวันก่อนมันมาเจ้าตรงนี้แต่ว่าบูกันเองไปแล้วมันป่ามา
อืม
ซึ่งพวกเราก็พออยู่ปนี้ซึ่งเราก็ช่วยเหลือมันเลยว่าไอ้มั่งไอ้มั่ง
อ๋อเราไปหากัน
ถ้ามันซื้อรูลอยซี่กับของเราก็มันเอาลอยซี่ตรงหน้าอะไรแบบนี้แต่ของคนอื่นนั้นมันได้รูบาทอะไรแบบนี้อยู่ที่ว่าเราหลาวเลยว่าซึ่งเรามีปักหัวเรารู้ว่าตรงไหนเรียนมาเราก็ไปติดต่อ